ซ้ายมือท่านผู้ชมพระเอกมหาเสน่ห์เบิร์ธเดย์สอนทองครับพร้อมด้วยหลานชายสุดหล่อของพระเอกนพรัตน์ ไม้หอมครับนี่คือพระเอกพรหมมินทร์ไม้หอม
ในน้ำเล่าสิ่งคำราม ผู้งดงามสง่า เป็นหลานของลุง สัจจา ไม่มีใครกล้า มาข่ม ฉันเลี้ยวฉลาดปราดเปรียว ทั้งเล็บเขี้ยว ยังคม
น้ำผมหรือ ชื่อสิง คำร้อน เราคอยคิดค้นไขว่คว้า มันเรียนรู้ ดู ตำรา ให้มีวิชา เหมาะสม ฝึกฝนช้างชัน ให้มาตรฐานทั่วที จนได้ เป็นที่ นิยม
นี่คือสองพระเอกประจำทีมงานนะครับพระเอกมหาเสน่ห์เบิร์ธเดย์สอนทอง พรหมินทร์ไม้หอมครับ ด้านขวาด้วยครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่ มอบให้กับ พรหมินทร์ไม้หอมนะครับหลานชายสุดหล่อของพระเอกนพรัตน์นะครับพร้อมด้วยพระเอกมหาเสน่ห์เบิร์ธเดย์สอนทองนะครับอย่าลืมติดตามชม รายการของที่พระเอกเบิร์ธเดย์ไปออกรายการไว้นะครับ
ด้านนี้ด้วย
ลูกทุ่งไอดอลนะครับวันที่ วันที่ยี่สิบนี้นะครับ ทางช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณนะครับ
ครับผมติดตามชมแล้วก็ตามเชียร์ให้กับน้องเบิร์ธเดย์ด้วยนะครับ เอ่อทางช่องเจ็ดสี นะครับกับรายการลูกทุ่งไอดอลวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ยี่สิบครับผม
ยี่สิบที่จะถึงนี้
ครับ
ยี่สิบมีนาคมนี้นะครับ
พร้อมด้วยน้องจ๊ะอาสยามด้วยนะครับ
ขอบคุณรางวัลจากคุณแม่พิจาด้วยนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณท่านคณะเจ้าภาพด้วยนะ
สิงห์คำรามและสิงห์คำลนหลานลุง
อ้าวลุง
เป็นยังไงบ้างลูกให้มาเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนที่แสวงหาได้อะไรมั่ง
โธ่ลุง ฉันน่าจะบอกอะไรให้ ตั้งแต่ที่ลุงส่งฉันมาร่ำเรียนฉันเนี่ย ในย่านบ้านนี้ฉันน่ะโคตรจะเก่งเลยจะบอกให้
เฮ้ยเก่งขนาดไหนวะ
ก็เก่งที่สุด
เก่งยังไงไหนเล่าสรรพคุณ
เนี่ย อยากรู้อีก
ไหน อยาก
ทุกคนนะเขารู้กันอยู่แล้วว่าฉันน่ะเก่งขนาดไหนนี่ถ้าอยากจะฟังจะบอกให้นี่
อยากรู้
ต่อให้มาบนฟ้านะ
เออ
มาใต้ดิน
เออ
มีปีกบินแต่เออของอักขี้คลักตายแง่แก่
แน่
ลุงครับ
เก่งสุด
อย่าไปฟังเจ้านั้นเขาขี้โม้
ๆเอ๊ะไอ้สิงห์คำลน
คนเก่งสุดคือผมครับ
ที่มานี่นี่นี่ นี่นี่ไม่ต้องมาเถียงกันสองคนเองพี่น้องไปรับรางวัล จะชวน เข้าสู่พระราชวังชิงตำแหน่งพระศรีสงคราม บัดนี้องค์พระมหากษัตริย์กฤษดามีรับสั่ง ให้ชายดีมีฝีมือ เข้าไปชิงตำแหน่งพระศรีสงคราม
แต่ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งใหญ่นะลุง
ไม่งั้นจะมาชวนเองหรือยังไงวะ
แสดงว่าต้องมีคนเข้ามาแข่งแข็งมากมายแต่ลุงไม่ต้องห่วง ฉันสองคนพี่น้อง ยังไงต้องมีสักคนที่ได้แน่นอน
กับเองลุงเชื่อใจกับไอ้นั่นน่ะคงจะไปไม่รอดเว้ยเฮ้ย
อ่ะ ไอ้นั่นมันรออย่างเดียว
ฝากความหวังเอาไว้หน่อยแล้วกัน
จ้า
ลองดูครับว่าผมหรือพี่ที่จะได้ตำแหน่ง
เอ้าลองดูไปลูก
ฉากนี้ครับพาท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกับน้องสาวสุดสวยของเบิร์ธเดย์สอนทองนะครับ โหงฟ้าสอนทองครับ
ธิดาราชกำลังรุ่น เกิดใน ตระกูลพระมงกุฎ พระพั กผิวพรรณพองพูดเปรียบแสงบริสุทธิ์จากสวง เปรียบเหมือนดวงแก้วที่แพลวแพลว แม่เด่นกว่าดาวทุกดวง
ประเดี๋ยวคนเขาจะมากันเยอะเลย ไม่รู้ว่าพี่ใหญ่มายังเฮ้ยพี่ใหญ่มาแล้วพี่ใหญ่สวัสดีครับ
เอาพี่ใหญ่
โอ้โหพี่ ไม่เจอกันนานทำไมพี่หล่อจังล่ะพี่ใหญ่
เป็นยังไงบ้างลูกหญิงของแม่ รอพี่เจ้าออกว่าราชการก่อนนะลูก
ว่าอะไรน้อง
เพคะ
ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ บัดนี้เกล้าหม่อมฉัน พระยาศรีสัจจาได้นำหลานชายมาขึ้นเฝ้าเพื่อชิงตำแหน่งพระศรีสงคราม รอแต่องค์พระมหากษัตริย์กฤษดา
ทุกคนทุกคนอยู่ในความสงบบัดเดี๋ยวนี้พระองค์ท่านกฤษดาเสด็จแล้ว เอ้าไอ้โกะมาแล้ว อ๋อ
เจ้าเสด็จ
นี่ครับ ศิลปะศิลปินบนถิ่นไทยฝากไว้ด้วยเชื่อเชียร์ครับ
ครับผม
พระเอกจาก มหาชัยครับฉัตรชัยพึ่งอำนาจ ไม่ได้เป็นบ่อยนัก สักเท่าไหร่นะครับท่านจะได้เห็นท้าวเวสสุวรรณออกมาลำให้ท่านดู
มึงนี่ก็พูดไปเรื่อย
องค์กษัตริย์องค์กษัตริย์
ส่งเขาเหมือนนี่คนหรือหอระฆังนะตัวขนาดนี้
พระองค์เป็นคนสมบูรณ์
ไอเนี่ยหยุดโควิดครับเชื่อเหอะยังไงก็มีกิน
ทำไมอ่ะ
มันต้องปั่นสำล้อแน่เลยดูน่องมันเลย
นี่เจ้ากูออกมาไม่มีดีสักเรื่องเลยเหรอเนี่ย
แต่เขาก็เป็นคนที่น่าคบคนหนึ่ง
ครับผม
ใครจะคบ
แล้วมึงอ่ะ
ไม่คบ นี่มึงยังลำไม่เสร็จอีกเหรอ เขาคิดว่าเขาเล่นมหกรรมอยู่มั้งเนอะ
เจ้าเสด็จก็ต้องมีการไล่ลำสิวะ
ที่ผายจะดึกก็เพราะไอ้เจ้านี่แน่เลยมึงเชื่อกู เชิญพุทธิเจ้าค่ะ
ทรงพระงดงาม งดแล้วสิ
ไม่ได้เจอสลายงานสมบูรณ์นะพระเจ้าค่ะ
ยังเหมือนเดิมนะพระองค์ท่าน ยังลำช้าเหมือนเดิม
ทำไมอ่ะ
เปล่าครับชอบ
กูลำช้านี่มันก็เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่
นพรัตน์เขาก็ยังแก่เหมือนเดิม
ปาก
เดี๋ยวอย่าไปเถียงเขา
อย่าไปเจอ
เดี๋ยว
เขาไม่แน่จริงเขาไม่รอดโควิดมาหรอกมึงเชื่อ
รับรางวัลก่อนหัวหน้าว่าหัวหน้ากูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจ็บตัวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
เอาไอ้เล็กโทรเห็นช่วงชุลมุนเดินรับฟรีเลยนะ
หัวหน้ารับรางวัล
เออไม่เอาสิน้อง อย่าไปหิวรางวัลขนาดนั้น
เชิญเชิญครับต้องประคองไว้หน่อย
ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะบัดนี้เกล้าหม่อมฉัน
เอาเลยรีบเล่นไปไหนวะ ขยันที่เขายังรับรางวัลอยู่เลย แม่กูยังหลงอยู่ปากทางอยู่เจ๊บอย
ใช่เหรอ
เชิญครับบอส
ที่โทรหากันให้ควักเลยใช่ไหม
มึงนี่ดูแลหัวหน้าดีมากเลยนะ
เชิญครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามือหลบที่หลบ
นั่นผู้ไอ้ผู้สำเร็จราชการนั่น
ใครคุณเพชรนั่งเป็นจอมปลวกอยู่นะ แล้วจะมึงลุกไปไหนเพื่ออะไรมึงลุกเดินไปเพื่ออะไร
เดี๋ยวโดนส้นตีนมึง บัดนี้เกล้าหม่อมฉันพาหลานชายสิงห์คำรามและสิงห์คำลนมาขึ้นเฝ้าชิงตำแหน่งพระศรีสงครามพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันทวีศักดิ์พะยะค่ะ
กระหม่อมฉันเป็นน้องชายชื่อว่าพิชิตชัยพระเจ้าค่ะ กระหม่อมไม่นามว่าสายชนอ๋อพระเจ้าค่ะ
เป็นสายเลือดของพญาศรีไสยนรงค์
ใครครับ
พะยะค่ะ
พี่เบิร์ดรับรางวัลครับ พี่เบิร์ดรับรางวัลเชิญเจ้าต่อเลยครับเจ้า
ถ้าทุกคนมาพร้อมแล้วณที่นี้ ข้าพเจ้าก็จะแนะนำบุคคลสำคัญ
เอาเจ้าตายเลยใครตกพัดรอบมาหมดเนี่ย
ใครทรงพระชนเจ้า ใคร
โอ้โห
ขอโทษปืนไอ้ปืนเนี่ยละ
มึงนี่เป็นรอบยิงเจ้าแท้ๆ
เนี่ยร้านอย่างคนนี้
เขากำลังหลักฐานอยู่เออ
ขอโทษขอโทษ เล่นอย่างนี้หน้าคัดกุ้งอยู่บ้านวะ
โหนเกณฑ์หรือประมงเนี่ย
ในเมื่อทุกคนมาพร้อมแล้วจะขอแนะนำบุคคลสำคัญให้รู้จัก
โชว์เมียโชว์เมีย
คนนี้สีฟ้า
โชว์เมียโชว์เมีย
เสด็จแม่ของข้าเอง
ว่าอยู่แม่แน่ อย่าบอกนะอีนั่นเมียถึงตายเจียวนะ นี่ตายเลยนะ
ส่วนคนนั้น
โอ้โห
เป็นน้องสาวของข้า ให้นามว่ากัญญารัตน์ให้ทุกคนทำความเคารพได้
ไปประโขบไป
โอ้โหไอ้เล็ก ทำไมสวยอย่างนี้
งามผิดที่งามผิดแม่เหลือเกิน
คงเป็นบุพเพ นำพา เหมือนวาสนา พอเอาไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว
ขอบพระคุณน้ำใจที่มีกับน้องหงฟ้าชวนชมนะครับ
เมื่อยามได้สอดตา ศพ สาวจงอย่าหลบ ตาพี่ ถ้าได้เป็นคู่ ด้านควง คงนับ ว่าดวง ผมดี
ถ้าเรียงได้เรียงอย่างไอ้ตัวนั้นเลยนะ หาคู่อ่ะมึงตายยังอ่ะ
ออกการแล้วเดี๋ยว
สบตาพระเอกให้นึกอาย
สเปคพี่เลยแบบนี้สวยจริงๆ
มันมี ความหมาย มากมากยิ่ง คำชม เพราะรมปากเจ้าชู้ เสียนะ คนนี้ เจ้าสู้เสียนะ คนนี้
เจ้าสู
ต้องทั้งเป็นมารเขินอายไปตามวิสัย สตรี
ติดเหล็กดัดเหล็กดัดพูดไม่ค่อยชัด
เชิญ
เขาเขินเจ้าฟูเจ้าซู ติดเหล็กดัด
ทรงได้โปรด
คนมันเอาไอ้นี่พูดอีกแล้ว เอาเอา
การจะชิงตำแหน่งพระศรีสงคราม ต้องเก่งทั้งบูและบุญ
อืม
หลานชายกล้าหม่อมฉันเก่งด้วยสติปัญญา
คิ้วเนี่ยตั้งใจเขียนใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ จังหวะยุงกัดได้ไหม สวย
จึงอยากจะท้าไอ้เด็กบ้านโน้นประลองปัญญาพระเจ้าค่ะ
ใสเจหน้าใส
เชิญ
เฮ้ยกล้าเปล่า
กล้าไหม
อย่าไปขับมันสิ นั่นพวกศัตรูนั้น
กล้าไหม
กล้ากล้าผมกล้า
กล้าไม่มึงอะกล้าแต่งหน้าใหม่ไหมมึงเชื่อไหม
จะให้เขาแต่งใหม่ทำไมล่ะ
ไอสัตว์ออกมาให้อำซะได้
ไม่มองไกลๆเหมือนคนมีอายุนะ
แล้วมองใกล้ๆอ่ะ
เออถ้ามองใกล้ๆอ่ะ
มึงคนหมดอายุอ่ะด้วย
กูนี่คู่นางเอกที่พาพรนะ
เขาผู้กำกับมือทองนะ
มีอะไรไม่ทราบ
นี่นึกจะเข้า
อะไร
ฮะ
เรื่องก็เข้า
มีอะไรไม่ทราบ
อ้าว
เฮ้ยมาประลองปัญญากับบ้านหลานบ้านกูไหม
ลุง
เออ
ไปท้าเขาไม่ถามฉันก่อนเลยหรือไง
เฮ้ยเชื่อใจนะเอาเลย
ไปพี่
เราได้ทุกแบบ ว่ามาได้เลย
อยากจะลองปัญญาถ้าอย่างนั้นเข้าแถวตามลำดับความหล่อให้ดูหน่อย
โอ้
ทหารต้องมีปัญญาความสามารถต้องมีความรู้ต้องมีใครหล่อสุดอยู่หัวแถว
เอา
ไอ้หนูหนูฟังบ้างเมื่อกี้น่ะ
หล่อสุดหัวแถว
กูบอกหล่อสุดกูไม่ได้หมายถึงแก่สุด
พี่ไปยืนให้เขาอำอีกแล้ว
ขอบพระคุณลุงน้ำใจนะครับ นะครับที่มีวันนี้ลักษณะเสียไพ่ตองมาแน่เลยมีแบงค์ยี่สิบครับ
ไปรู้ดีอะไรกับเขาแล้ว
ปกติต้องแดกไอ้กูอยากจะรัวถีบให้เด่นเลย
นี่น้อง
เล่นกล้องอยู่
ทหารทั้งหมดเข้าแถว มากันกี่คนอยากจะทราบนับ
หนึ่งสอง
นับให้มันเข้มแข็งหน่อยสิหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เข้าใจไหมครับ นับหนึ่งสองสามอะไร แบ่งคนอื่นนับด้วยนับ
หนึ่งสองสามสี่
ทีนี้นับธรรมดามันจะดูง่ายไป เพราะเนี่ยคนเนี่ยแฟนคลับรู้หมดแล้วเล่นยังไงก็รู้ เนี่ยพวกพัดป้องปาก รู้หมด
กระซิบหวย
อยากจะรู้อยากจะให้ให้รู้ว่ามีความสามารถจริง ขอแบบนับแบบจังหวะตะลุงให้หน่อย
ตะลุง
ตะลุงตุ๊บมึงดูมือดูไอ้แม่ดูมือ
อือหือตกอย่างเขารู้น่ะ
จังหวะตะลุง
สอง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 
แม่
สอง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 
เฮ้ย
สอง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 สามสองสามสองสาม
มึงมึงมึงฟังจังหวะที่ไหนมาเนี่ย
สามสามสามเออสามสามสาม
นี่เอื้อนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ กลับบ้านไหมกลับบ้านไหม
สามชาติมา
สามชาขอสามชามา ไม่ต่อที่ใครนับดิ
สาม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 
สอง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 
หนึ่ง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 
สองสองสอง
สามสามสาม
สาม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 ไอ้
โอเค
ไอ้คนนั้นผิดอ่ะไอ้คนนั้นผิดไอ้คนนั้นผิดอ่ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวที่หนูใจเย็นเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
คุณแม่งมี
นับแบบนี้มันก็ดูธรรมดา
มีกักมุกให้กันด้วย
ต่อไปผมก็อยากจะ ลองปัญญาของพวกคุณใครจะมีความจำดีที่สุดผมจะบอกคำไปคนละหนึ่งคำให้คนนั้นจำไว้ จำไว้คำของใครของคนนั้นนะไม่ผมจอดที่ใครให้บอกคำของตัวเองมา ของคุณเอาไปง่ายๆชามเขียวความเช้าชามขาวความคำ
โอ้ยโคตรชัดเลย
ชามเขียวความเช้าชามขาวความคำพูดดิ
พูดได้แบบเขา
จำเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวความเช้า
มึงฟังกูไว้จืด มึงพูดเลยชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
เอาให้เหมือนเขาดิ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
เออ
อ้าวไม่ให้พูดให้ชัดๆเหรอ
เนี่ยจำไว้ไปท่องเราไว้ ของเรา เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
สบาย
ขอทวน
เด็ดดอก จำปี
เสียบหูนะ ถ้าเสียบผิดมึงค้นหมดนะ
เด็ดดอกจำปีเสียบ
หู
เสียบหูอีปุ๊
ไปยืนรอ ของเรา เอาอะไรดี เอ่อ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลร้อย
ไหลย้อย
เอาใหม่ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
อ่า ของเรา
สบาย
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ มึงต้องไม่เอาแบบที่นัดไว้มึงจะได้ไม่จำกัน
เอาหน่อยวะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้ขัดแตะ
แหกแตะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
นี่แหกผิดให้แม่งโล่งเลย
โอ้ยนี่พูดชัดกับเพื่อนเลยนะ
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
อือหื
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
โอ้โห
สุดยอด
เฉียบขาด ขออีกที
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
จำได้ทุกคน จำกันได้ใช่ไหมขอจังหวะสามช่ามา ไม่ผมจ่อที่ใครคนนั้นให้พูดคำตัวเองว่า ไอ้เบิร์ด อีนั่นก็ชวนคุย อะไรของมึงเนี่ย
บอก
เด็ดดอกจำปีเอาเสียบหูอีปุ๊
เขียวเช้าทางขวา
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ไม้ขัดแตะ
มาเอาเอาจังหวะ
ไม้ขัดแตะและแหกปู เร็ว น้ำลายยายไหล ไม้ขัดแตะและแหกดูอีปุ๊ ไม้ขัดแตะและแหกอีปุ๊ไม้ขัดแตะและแหกอีปุ๊
เช้าทางขวา
ยายกินลำไย ยายกินลำไยไม้ขัดแตะแหกแตะอีปุ๊ไม้แหกแตะอีปุ๊แหกอีปุ๊
มึงเล่น
เขิน
เล่นสะเพลินไปอีก
มึงอย่าเล่นนานกูขำเอง
ไม่นาน
เอาขำตัวเองซะ
เส้นตื้น
ไม้
เฮ้ย
ไม้อยู่นี่
ไม้ขัด
ไม้ใครเล่า ใจเย็นสิใจเย็นสิบอสตั้งสติสิ ของเราอะไรของเราอะไร
โอ้ขึมขึมขึม
ชาวเกี่ยวพับชาวจับผับครับครับ
ถูกไม่ใช่ ชามเขียวหอย
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ดีมากมาหอยที
ไม้ไม้ขัดแตะ ไม้ขัดแตะไม้ขัดแตะ อีปุ๊ไม้แหกแตะอีปุ๊ไม้แหกอีปุ๊
แหกนี่อะไรอีโก้แล้ว เอาไหม
ยายกินลำไยน้ำลายไม้มันมาหมด
ไม้ขัดแตะ
ไม้ขัด
ไม่ไม่ใช่แล้ว
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้
แก้อีปุ๊
อีปุ๊อีปุ๊ โอ๊ย ไปกลับ เดี๋ยววันเนี้ยเล่นงานจ้าเสร็จพรุ่งนี้ไปเล่นงานอีปุ๊
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าใครมาแอบขำมุก
มึงหลงสำนักไงเนี่ย
ไอ้พวกศัตรูมาแอบขำมุกเรา
อ้าวอย่าให้เสียหน้านะลูก
เต็มที่ครับลุง
เต็มที่ โอ้โหอะไรวะ เด็กบ้านพระศรีสัจจานี่มันอ่อนแอกันอย่างนี้เหรอวะเนี่ย
แก่แล้วพี่
เออมันต้องอย่างนี้สิวะ
คุณกลาง
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้พลาดได้ไงคุณกลางตัวใหญ่เขาเยอะ เดี๋ยวให้คุณเล็กแก้หน้าให้
เออมันต้องงั้นอยู่แล้ว
ปะโต
คุณเล็กสุดยอด
อับอายขายที่หน้า
คุณเล็กไปไปรอเข้า
แม่ของพี่
ไม่ได้เรื่อง
เขาเก่ง
ชิง
เลยมึง
กว่าลุงใครจะไปสู้ได้ล่ะ
นี่นี่เดี๋ยวมึงดูพี่มึง
เดี๋ยวดู
โอ้พี่คุยคนเนี้ย
ปะโถเดี๋ยวมึงดู
เดี๋ยวดูดูคุณใหญ่ดูคุณใหญ่
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว
เฮ้ยคุณใหญ่
เฮ้ยมึงบอกให้นกกระทาเบามึงเจ๊ ระวังนกกระทาจะมากัดอีโป้เขา
บัดนี้
ไม่เกี่ยวกัน
บ้านกล้าหม่อมฉันแพ้หมดแล้วทุกคน แต่บ้านนู้นมันมีผู้ชนะสองคนพระเจ้าค่ะ ตำแหน่งมีตำแหน่งเดียว ก็ให้มันสองคนพี่น้อง ประลองฝีมือต่อหน้าพระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ
ขอได้ชาพระองค์ท่าน เราสองคนเป็นพี่น้องกันมีพ่อแม่คนเดียวกัน มีครูคนเดียวกันน้องได้ก็เหมือนกับพี่ได้ตำแหน่งนี้ขอมอบให้กับน้องชายพระเจ้าค่ะ
เออใช่พระเจ้าค่ะก้ากระหม่อมขอสละสิทธิ์ขอยกตำแหน่งนี้ให้กับพี่พระเจ้าค่ะ
เออให้น้องชายดีกว่าพระเจ้าค่ะ
เอาละ
มอบให้
คำว่าทหาร ไม่มีพ่อแม่พี่น้อง ถ้าหากมึงสองคน ไม่ทำการประลองกันถือว่าสละสิทธิ์
น้องต้องชนะพี่
ต้องชิงกันเองเสียดายคุณกลาง
สิ
จับตาดูมันสองคนเอาไว้ลูก ดูที่ว่ามันสู้กันเต็มที่หรือเปล่า
คุณกลางต้องมาชิงกันเองเสียดายเหลือเกิน
อย่าคลาดสายตา
ต่อยพี่พี่ต่อยผมดิต่อยพี่ต่อยผมดิผลักพี่ต่อยผมมันสิ
เฮ้ย
ฉันว่าไอ้คู่นี้แปลกๆก็ลุง
คุณเล็กคุณใหญ่ทำอะไรกันเนี่ย
ต่อยพี่พี่ต่อยผมสิผลักพี่สิต่อยผมสิโอ้ไอ้เจ๊
เฮ้ย
ยังไงอะ
ยังไงนะลุง ฉันว่า
ไอ้นี่ยุ่งอะไร
พี่รู้น้อง
แพ้ไปแล้วยุ่งอะไร
น้องรู้พี่
ชาชา
เขาเรียกว่าไม่ลงเออมวยลงต้องคนดู
มวยล้ำไอ้ชิบหายผิดทั้งคณะ
ขอเจ้าพระองค์ท่านพี่น้องมาลงกันประลองกันใหม่พระเจ้าค่ะ
ไม่ล้มกันแล้ว
ประลองไป
มาแล้วไง มึงก็พูดใหม่ด้วยจืด
ดูอยู่ด้วย
อ่ะ ใจเย็นๆค่อยๆพูด
พี่น้องมึงรู้กัน
พี่รู้น้อง
มึงสู้เอียกันดีกว่า
นี่
พระองค์
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
มันสู้เอียกันไม่ใช่ไหมมาลองใหม่เถอะพระเจ้าค่ะ
ประลองไหม
เออ
ช้าก่อนพี่ค่ะ
แพ้ไปแล้วก็อยู่ส่วนแพ้
มึงชื่ออะไรไว้หน้าแหลม
สิงห์คำสิงห์คำรามเว้ย
อุ้ย
สิงห์คำราม
ใช่
มึงหาว่ากูสองพี่น้องรู้เห็นเป็นใจ
ถูก
เอาอย่างนี้
เอาอ่ะ
งั้นมึงมาสู้กูตัวต่อตัว
เออเอาเปล่า
ถ้ามึงเอาชนะกูได้
นี่มอบองค์หญิงเลยคนกลางให้เป็นเมีย
ตำแหน่งพระศรีสงครามกูมอบให้กับมึงและสิ่งสำคัญที่สุด
อะไรจ๊ะ
สุดยอดเซอร์ไพรส์กับชีวิตของมึง
มันคือสิ่งใดกันเล่า
ป้ายคณะกูนพรัตน์ ไม้หอมยกให้
<laughs> กูไม่เอามา
อ้าว
อ้าวไอ้จืดทำไมพูดเหี้ยอย่างนี้เนี่ย
โอ้ย ไม่คิดอะไรเลยเหรอ
แล้ว
พูดไวด้วยคิดไวด้วย
โลเอา
โอ้
พี่เอาอีก
หนักหนักแล้วไง
เอาอีก
ไส้ไปเลย
อะอะไรที่อยู่ในใจเอาเลย
เอาเปียกกระทืบแม่งเปียกโอ้โหวนส้นตีนจริงๆไอ้เราเฮีย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยขอโทษหลานใน
เฮ้ยกูลูกเขาด้วย
ขอโทษขอโทษ
ใครมึงลูกใคร
โอ้ยไอ้นั่นออกตัวมึงไม่ใช่ญาติเขาไอ้จ้าสตีน
ไม่เกี่ยวกัน
เอาแล้ว จันดูจันดูมาแล้ว
ไอ้เหี้ยตัวแรกเล่นไทยกูเล่นยากที่ผาย พี่รู้น้องอีอุรู้พี่
เออ
มัวล้มต้องมันมีใครทักกูเลยรู้มีใครทักกูเลยรู้
ใคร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 เดี๋ยว อีปุ๊กมาจากไหน
อีอูไหน
เหมือนเล่นเหมือนเล่นคนเดียวอะ
อีปุ๊กกลับไปแล้ว
อีอูไหน
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
ไม่เกี่ยวจริง
พี่รู้น้องลุงรู้พี่มวยล้มต้องดูอย่างนี้ต้องสู้เอียกันต้องเอาใหม่พี่ค่ะ
ไม่เกี่ยว ประดองไหมจัดหนักๆไอเนี่ยปากดีไอเนี่ยปากดี
แต่ว่าตัวไม่ดีครับน้อง
โอ๊ย
ถึงเราสู้เขาสิ
นี่นี่นี่
ช้อนหน้าแกงแม่งอะไรมึงถามชื่ออีกแล้วลืมอีกแล้ว
เล่นเล่นกันหลามนี่ ไม่ถีบไม่ได้ถีบไป
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
ถีบไม่ได้ไง
หลานเขาเว้ย
เฮ้ย
เออเล่นลิเกไม่สมจริงสมจัง
โหหลานในกรอบนะเนี่ย
ฮะ
หลานในกรอบ
หลานมาไม่ใช่หลานกูอีก
อ้าว
มวยล้มต้องดูเลยล่ะไม่ถ้าไม่ถีบไม่หาแล้วเนี่ย
เอาหน่อยเอาหน่อย
ถ้าถีบไม่หาพอแล้วเดี๋ยวคนบ้าแม่มันด่าแม่มันชอบ
ประลองไหม
กลัวเหมือนกันนะ พองแพ้แล้วเจ้าค่ะ
แพ้แล้วใช่ไหม
แพ้แล้ว
แพ้สู้ไม่ได้พวก
ยอมแล้วใช่ไหม
ยอมแล้ว
ไปเข้าที่
ไป ยี่โดนอีก
เก่งมากพานุราช
อนุราชไหนอนุราชไหน กูบอกชื่อมั่วมึงก็พูดตามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหอยไม่จำชื่อ
ชื่ออะไรนะ
ทวีศักดิ์พะยะค่ะ
ทวีศักดิ์ ข้าจะขอแต่งตั้ง ตำแหน่งพระศรีสงครามคนใหม่ให้กับเจ้าทวีศักดิ์
ชโย
ส่วนคน ที่ได้เข้ามาประลอง เราจะอวยยศให้ตามความเหมาะสมอีกเจ็ดวัน มารับยศได้
พระเจ้าค่ะ
ไอสัตว์ลำอีกแล้ว เขาคิดว่างานไหว้ครูเขามาไอชิบหาย
อ้าวโถ
ไม่อ้าวโหขอโทษขอโทษไม่ลำซะด้วย
โอ้โห
เจ้ากูนี่งอนเก่งนะมึงที่ผายไปอำซะขนาดนั้น
โอ้
ขยันลำจริงๆจะมากรมศิลป์ไม่ไง
พี่ทวีศักดิ์ครับผมดีใจด้วยนะครับพี่
จะไม่เสียใจนะ
ไม่เสียใจเลยครับ
โอกาสหน้าก็ได้เจอกันอีก
ครับพี่
โชคดี
ไอคนนี้นิสัยดี
ยินดีด้วย
นิสัยดี
ยินดีด้วยพ่อหลานชาย กับตำแหน่ง อะไรวะพระศรีสงครามคนใหม่ เฮ้ยแต่ตำแหน่งนี้จำเอาไว้อย่างนะลูกนะ ตำแหน่งนี้แม่งโคตรอาถรรพ์เลยรู้ป่ะ ถ้าอะไรได้ไปอ่ะ ตายโหง
เฮ้ยเอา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 ดิเอาดิเอาไป
นี่พี่กูนะเว้ย
ปล่อยเล็กเลยปล่อยเล็กเลย
ถ้ามึงเก่งจริง
ปล่อยเล็กเลย
มึงอย่าทะลึ่ง